ข้าวแบบจีนเหรอ ขอกินข้าวก่อน เอาของมาให้ยังอ่ะฉันสั่งหัวบอดมา ไม่มีเหรอ สั่งตั้งแต่วันจันทร์เลยนะ ไม่มีเลยเหรอ ฮะ ต้องมีดี ดูเช็คดูให้หน่อย
มีแค่นี้ที่ฉันไปรับมา
ของฉันจะไม่มีเลยเหรอ25 30มา26น่า26 27น่าจะมาปะ26 27มาดิ28 29 30ไม่อยู่ หรือว่าเราโดนแล้ววะ เขาตัดสายแล้วด้วยวะคนดู เกมแล้วปะวะเรา
มันสับกี่ทีไว้จิต สมมติเราไม่มีเกาะ สองทีหนึ่ง
อ๋ออะไรเคสเหรอ
โหยิ่งโคตรแรงเลยว่ะ กูเหลือกูไม่เหลือขีดแน่กูเหลือตะกีดเดียวเนี่ยกูมา
วัยรุ่นสอนออยู่แล้ว ช่วยดูแลเธอให้ดี กระเป๋าเลขอะไรวะ10อะไรวะ47ป่ะวะ จำไม่ได้วะ นี่2,000สมองกูสุดยอด เราแบบนี้ สุดยอดจริงๆรู้งาน หรือเรื่อง เนื่องจากพนักงานแพทย์โควิดส่งล่าช้า 1-2 วัน
อ่า
เรียบร้อยมีพอร์ตดูด อ้อมก่อนอ้อมอ้อม อ้อมอ้อม เดี๋ยวผ่านเยอะแดงอ่ะไม่ดีไม่ดี
อีนั่น
2 นาทีไม่เหรอพี่ 4-5ก็ได้เดี๋ยวประกาศให้
ประกาศทำงานดำให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวประกาศให้ครับ
ครับโอ้ เอ้ย
ไปเลยแบบนึง
อะ แค่ดูพี่เนี่ย
ไอซิโร่น้องไม่เคยแท็กพี่เลี้ยงแต่น่ะ
อีทำไมผู้ชมอ่ะ
ตั้งแต่ไป
ทำอะไรครับเนี่ย
โดนแกล้งอะ ยังไม่ได้ฝากไว้ก่อนนะ ก่อน อย่าทำน้องได้ไหม
เฮ้ยจำเลขกระเป๋าได้ด้วยโอ้ยต้องจำได้เลย
ป้า แกล้งหนู
อีกจานต้องกินเองดิ ทำอะไรครับเนี่ย
โดนแกล้ง ตามมาแกล้งอีก <laughs>
ให้ผมเอาคืนให้เลยปะล่ะ
ไม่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 
อ๋อ อันนี้ล็อกมือหรือจับมือครับเนี่ย
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
อันนี้แอบจับมือผมเหรอครับ
อันนี้ก็ไม่ได้แอบนะ
วันนี้ไล่ไปกี่เคสแล้วครับ
64ครับ
เดี๋ยวนิดนึงครับพี่ริมสอนอ
ได้ไปกี่เคสหรอไม่รู้อ่ะมัน มีตลอดอ่ะ
แพนด้ามันเป็นสัตว์กินเนื้อเหมือนกันพี่ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้ว
แบบเห็นหน้าผมแล้วหายเหนื่อยเลยเหรอหรือว่าอะไร
แล้ว อ้าวคุณเอาเข้ามาให้เหรอ
ใช่ครับ
จำเลขกระเป๋าได้ด้วยเหรอ
จำได้ครับ มีต้อง 2,500 สมองกูจะจำไม่ได้ได้ยังไง
แล้วไปไหนมา
ไปไหนอ๋อไปยิงปืนมานิดหน่อยครับ
อ๋อ เปล่า
อะไรนะครับ
เหนื่อยหรือเปล่าครับ
ถ้าเหนื่อยแล้วจะทำไงให้หายเหนื่อยเหรอครับ
<laughs> ก็ ตั้งพักให้หายเหนื่อยไง
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
จะให้มีอะไร
แพนด้าเป็นสัตว์น่ารักครับ
จิ้มให้
<laughs> พี่พล เออมันก็ไม่เสมอไป คุณว่าแพนด้าเป็นสัตว์น่ารักปะ
อืมก็น่ารักดีนะ
อันนี้หมายถึงผมหรือแพนด้า
<laughs> ก็คุณถามมันนะไม่ใช่หรอ
แล้วถ้าผมอะ
ก็ ก็ทำตัวน่ารักก็น่ารัก ถ้าทำตัวน่าจับก็น่าจับไง
ผมไม่เคยทำผิดครับ
จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
เมื่อวานยังกลับกรงอยู่เลย
เมื่อวานมันพลาดนิดหน่อยครับ
ของพลาด
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อวานก็
ใช่แล้วทำไมคุณตำรวจไม่มาทำคดีผมอะ
ยูมิยังฝันร้ายอยู่เลยอ่ะไม่รู้ว่าจะแก้อย่างนี้หายมันจะแก้หายหรือเปล่าอ่ะ
ฝันร้ายที่เคนเหลืองเหรอครับ
<laughs> ใช่
เอาถ้าผมเห็นคุณตำรวจไวกว่านี้ผมจะชุบขึ้นมาแล้วแต่ผมไม่เห็นนะ จับเลย <laughs> จับแขนจับขาหรือเปล่าพี่ คือถ้าสุดข่าวคนไหนทำคุณตำรวจบอกผมไม่เลย
วันนี้คงไม่ฝันร้ายมั้ง ใครอ่ะ
ถ้าใครแตะต้องตัวคุณตำรวจคุณบอกผมเลย
ทำไมอ่ะมันก็ต้องไปต้องทำตามหน้าที่อยู่แล้ว เขาจะทำอะไรตำรวจเขาก็จะโดนในสิ่ง ตามกฎหมายอะครับถ้าเขาทำอ่ะ
แต่ถ้าผมทำอะครับ
ถ้าคุณทำเหรอ แต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะอาจจะตามกฎหมายนะ สำหรับยูมิอะยูมิตั้งศาลเตี้ยเลยนะ
คุณตำรวจทำอะไรผมครับเนี่ย ไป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  อู้ต้องเสียตังค์พาวรถใหม่ที่สอนอ3,000ชีวิต ชี้อะไรครับ ไม่ใช่ชี้คนนอกหรอกมั้ง
มันมีอะไรติดที่แขนด้วยแหละ
มีอะไรอ่ะ แขน
แขนเป็นอะไรไม่รู้
เป็นฟอร์เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มั้งคุณตำรวจไม่น่าใช่ปะไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่น่าใช่นี้มั้งใช่ปะไม่ใช่อันนี้ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ได้จะเล่นอันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือเวลาเขินเขินชอบหลบมุมเหรอครับ เวลาเขิน
เปล่าเปล่านี่ <laughs>
แอบยิ้มเหรออันนี้แอบยิ้มเหรอครับ เลย
อะไร
เก็บจานได้ด้วย
อะไร
นี่ทำอะไรต่อครับเนี่ย
อืม แล้ววันนี้ไปทำอะไรมาบ้างอะ ไปฟาร์มมาหรือเปล่า
วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเข้าประเทศมาก็มาสอนอ ให้ข้าว มาตามหาหัวใจแล้วก็มาตามหาหัวใจครับ
พูดให้ข้าวเหมือน ให้ข้าวเหมือนถ้าว่ามาส่งข้าวก็ว่าไปอย่างนะอันนี้ให้ข้าวมันฟังดูทำแม่งทำแม่งเหม่งเหม่งไงไม่รู้ว่ะ
มาส่งข้าวส่งน้ำเลยนะครับ ฟู้ดแพนด้าอย่างเงี้ยนะครับ
ฟู้ดแพนด้าส่งทุกคนเลยหรือเปล่า
ส่งที่สอนออย่างเดียวเลยครับ
อะ มีพิรุธนะเนี่ย คุณรู้เปล่าว่าการเป็นตำรวจอะ
ครับ
มันจับไก่คนได้เยอะนะ
สูตรขาวไม่ได้เลวร้ายทุกคนหรอกครับ
<laughs>
ยิ่งสูตรขาวใส่หมวกแพนด้าน่ารักสุดในแก๊งแล้วครับ
น่ารักก็น่ารัก
แอบชมผมเหรอ
อันนี้ก็ไม่ได้แอบนะ แต่ได้ยินกันสองคนอะ
ว้า ว้า สอนอสีชมพู
อย่าลืมนะถ้าโกหกอะไรยูเมียรีบสารภาพมาซะ
ไม่มีอะไรต้องสารภาพเลยครับ
เอ้ยซ้อมไว้ก่อนไงซ้อมไว้ซ้อมไว้แบบ
มี แต่ถ้าเป็นสารภาพอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ แต่ไม่เอาอะเดี๋ยวคุณตำรวจเขินอีก
คำนั้นนะบอกทุกคนหรือเปล่า
ไม่มีครับ ครั้งแรกคนแรกด้วยครับ
<laughs>
อันนี้ไล่เคสทั้งวันเลยนะ
อืม เขาประกาศงดทำงานดำไปแล้วนะ
สนุกไหมครับเวลาไล่เคส
ฝนมันดังจัง
เวลาไล่เคสสนุกไหมครับ
สนุกสิครับ
แล้วถ้าเวลาอยู่กับผมล่ะ ว้าย ตายละ
อยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกเหมือนไมโครเวฟไหมไม่รู้อะ
ร้อนเหรอ
อืม มันไม่ร้อนหรอคะ ไปอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นดี
ผมเขินจัง
เออ
อ่ะผมเขินไม่น่ารักเหรอ ก็ผมเห็นคุณทำแล้วมันน่ารักดีอะผมเลยทำบ้าง
ทำจริงหรือเขินจริงๆหรือเปล่า
เขินจริงเขินจริงครับเขินจริง แล้วนี่ไม่ออกประเทศเหรอครับ
<laughs> อีกสักพักหนึ่งอะค่ะ
อยากอยู่กับผมเหรอ
อีกตั้ง5 นาที แล้วคุณจะมาอีกหรือเปล่า
มาครับมา
ดูแลตัวเองด้วยเรา
เช่นกันนะครับ
รู้หรือเปล่า
ผมจะไม่เข้าตู้แล้วกัน
ถ้าเข้าตู้ไม่ได้ไปเยี่ยมนะ
รอดเป็นหนึ่งถ้าคนนี้ไม่มาเยี่ยมรอดแล้วกู
ว่าถ้าเข้าตู้อยู่มีคงไปไล่เคสที่เหลืออยู่อะ
ได้ครับ ผมจะพยายามไม่เข้าตู้แล้วกันครับ
ถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวยูมิกลับมาเยี่ยมไงถ้าเพื่อเข้า จะบื้อเข้าขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงเถอะ
เข้าไปสองรอบแล้วครับ
แต่ถ้าครั้งหน้ายูมิไม่ยอมให้เข้าหรอกนะ
ได้ครับช่วยผมไปไวนะ
<laughs> แล้วแต่หมอแจ้งอีกอันนี้ยูมิไม่รู้ด้วย
884819นะครับเบอร์ผม
มองยังไงก็ ถ้าเข้าอีกอะบอกไว้เลยนะ แต่ถ้าเข้าแล้วมีคนไปเยี่ยมนี่ คงไม่ใช่อยู่มีคนเดียวละมั้ง
ไม่มีครับไม่มีใครมามีแต่พี่น้องมาเยี่ยมทั้งนั้นเลยครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับไว้คุณตำรวจออกเวรแล้วบอกผมนะพาไปเที่ยวแล้วกัน
<laughs> ช่วงนี้ ยังไม่ได้มี plan ว่าจะพักร้อนเลยครับ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้
ครับ
เดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้ทุกวันแล้วกัน
แต่ เห็นอยู่แลนน้ำเงินบ่อยๆนี่ไปหาคุณลุงเหรอ
อ๋อไปแอบครับ ปกติอยู่แลนปกติอยู่แลนเขียว
รีว่าขับรถลาดตระเวนไปฝั่งนั้นอะไปเจอ
อ๋อปกติอยู่แลนเขียวแล้วครับ แต่ช่วงนี้อยู่แลนเขียวไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเขามาเขาก็จะเจอไง
ใคร
อีกแก๊งหนึ่งไง
อันนี้ยังไม่จบกันอีกเหรอ
ยังเลยครับ ถ้าจบแล้วว่าจะถอดสูทแล้วก็ใส่ชุดคู่คุณตำรวจแทนครับ
<laughs> เออตำรวจใส่ชุดคู่ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับต้องใส่ยูนิฟอร์มตำรวจ
และใส่อะไรคู่ได้บ้างครับเนี่ย
หึ ใส่คู่เหรอ คุณแพนด้าอยากมาเป็นกวางเรนเดียร์หรือเปล่าล่ะ
ผมขอเป็นแพนด้าที่น่ารักของคุณตำรวจดีกว่าครับ
ไว้เจอกันนะครับ
นะครับเจอกันครับ
เดี๋ยวตอมอแล้วใช่ครับเดี๋ยวเจอกันหลังนี้นะ
นะครับ โธ่มันจะไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้ว เศร้าอ่ะแพนด้าเศร้าอ่ะ อ้าวคุณตำรวจหนีเหรอ <laughs> เสียใจอ่ะ เมื่อวานโดนกอดก่อนอ่ะ โดน100,000ไปเนี่ยกู เฮ้ย ดูพอเถอะว่าอย่าเลิกเป็นคนแบบนี้